กำลังจะผ่านไปแล้วอีกหนึ่งปีนะถึงปีนี้จะไม่ใช่ปีที่ดีที่สุด แต่อย่างน้อย ก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายได้เรียนรู้ใจคนนะว่ามันลึกหนาบางแค่ไหนได้เรียนรู้เพื่อนร่วมงานได้เรียนรู้การงานการเงินการใช้ชีวิตนะปีนี้นะอาจจะไม่ประสบความสำเร็จปีหน้าขอให้เริ่มสู้กันใหม่ครับพี่น้องสู้สู้เข้าไว้มันต้องมีสักปี นะ มันต้องเป็นปีของเราคุณเชื่อในจังหวะชีวิตไหม เออถ้าเชื่อก็ต้องสู้ครับนะ
เฉียบ
เออเกิดมาเป็น <laughs> เพิ่งจะเฉียบว่ะ
เฮ้ยเฉียบ เจ้าบ่ลงจังหวะข่อยเว้ย
อ้าวนะเกิดมาเป็นคนทั้งทีสู้ให้มันสุดทางสู้ให้มันจนเดินไม่ไหวสู้ให้มันถึงที่สุดถึงจะยอมแพ้นะคุณจงเชื่อในจังหวะชีวิตสักวันมันต้องเป็นวันของเราไอ้ครับเจ้าเก็บกดอย่างมากครับไอ้ <laughs> อ้าวนะมานี่นำเสนอครับ X Series สี่ประตูโฉมปี สองพันยี่สิบสอง สีเทาแรมโบกับเลขไมล์ เก้าพัน โลฟรีดาวกับค่างวด แปดพันแปดร้อย บาทไปชมล้อแม็กโซคุณวิรุ่นเลยพร้อมกับยางไม้ครอบเบรกแบมโบพร้อมฟรีดาวทุกอาชีพ เบิ่งเลยโอ้ยภายในสวยๆแล้วเลขไมล์เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่พี่
เก้าพัน กิโลเมตร
โอ้สุด
โอ้โหจะน้อยไปไหนเอ้ยไปรุ่นเอ้ยนะท่อหวานเจี๊ยบอีกนะดูดิ liner ไม่มีรูเจาะเลย liner โคตรสวยเลยวัยรุ่นจ๋า liner โคตรสวยโคตรกิ๊บเลยไม่มีรูเจาะ ฟังเสียงท่อหน่อยมา
เติมหน่อยพี่
ช่วงนี้ท่อโคตรแพงเลย
ทำไมพี่
น้ำตาลขึ้น
ไม่เกี่ยวอะไรกันพี่
หวานเจี๊ยบ <laughs> มันก็เลยขึ้นเลยน้ำตาลเนี่ยขึ้นสี่บาทได้เดี๋ยวนี้เอา
โอเคโอเค
โอ้โห ท่อรั่นเสียงหวานเครื่องเดิม ชอบไหมวัยรุ่นจ๋า
ชอบครับพี่
มาดูเลขไมล์ เก้าพัน กิโลเมตร
โอ้สุด
โอ้โหจะน้อยไปไหนอย่างก็ได้รถใหม่ป้ายแดง รถรับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเป็นเล่มรับประกันโครงสร้างเดิมตัวถังดนนะตัวถังเดิมทุกอย่าง เก้าพัน กิโลเมตร ผ่อน แปดพันแปดร้อย บาทปีนี้ขับเมื่อบ้านปีใหม่ บ่ต้องจ่ายค่างวดครับไปพาไปจ่ายนุ่นกลุ่มผ้าปีหน้าครับพี่น้อง
อืม โอ้โหสุดอีกแล้ว
โคตรสุดอีกแล้วไอ้เสมรถซิ่งพิมพ์คำว่าสุดสุดมันสุดยอดเลยครับไอ้เสมรถซิ่งไปดูห้องเครื่องหน่อยนะ บางคน บ่ได้เบิ่งคลิปดอกเปิดมากก็สุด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  เออนะบักสูเอ้ยบักสูเปิดฟังไอ้เสียงเบาเนี่ยนะฝากระปุงหัวน็อตบ่ขยับครับนะแผ่นผงแผ่นเพจเดิมเหมือนครับผม นะอ้าวออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียว ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนนะจัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเหตุไห่เหตุหน้าเหตุสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาทานเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงทุกอาชีพ ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวนะวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน รถตั้งแต่หลักหมื่นถึงรถซุปเปอร์คาร์สิบกว่าล้าน ไอ้เสมก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับผม นะอ้าวนะให้กำลังใจไอ้เสมง่ายๆแล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง ผ่านปีนี้ไปปีหน้าสู้กันใหม่ จงเชื่อในจังหวะชีวิตนะสักวันมันต้องเป็นวันของเราพิมพ์คำว่า สุดสุดสุดไกเสมแชร์ไป ลืมบอกครับวันเลย กลางปีผ่อนแปดพันแปดหลังนั้นผ่อนหมื่นหน่อยๆแชร์ไปไปรุ่นจ๋า